ถ้าอยากได้แต่เฮียต้องให้เฮียบังแต่อ่างนะครับ
ไม่ได้หรอก
ที่ผมบมา
นะก็เรียน
จะให้บังแตะอ่างเหรอฮะ อีคนพูดใครวะคนดูฮะ
ทำไมทำไมต้องโกหกด้วยครับ
ที่มันบอกว่า
จะไปรู้เหรอ
แตะเอียต้องให้บังแตะอ่าง
ผมรับเลทสามสิบอะครับขายหรือเปล่า
กดราคาเกินเลทสามสิบ
เพื่อนบังเหรอ
แอบแอบอะ
เจ้าเปล่า
เยี่ยก็เยี่ยเลยสัตว์
เล่นละเล่นละ
ใครนะไอ้ติ๊บ
สิบหกโอ้ยโอ้ย
โจลูกลูกกูมี
เอฟพูดอะไรเอฟ
กระเป๋าอะไรครับ
อุ้ยป้ากระเป๋าก็ไม่ให้หนู เดี๋ยวหนูเจอดีๆเมื่อไหร่นะหนูจะไถ
ทำตัวปัญญาอ่อนนะพี่โจไอ้สัส
กูไม่ได้ขับรถชนพี่บังแล้วกัน
แต่กูไม่ได้ชนครับ
กระเป๋าห้าสิบเก้าครับ
ไอ้เหี้ยแซมมึงเอางี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับ
มึงทำตัวมีความลับในใจได้ปะ
โตแล้วไอ้เหี้ยทำตัวยังเด็กอยู่เลย
บัง
ด่าใครสัตว์
ด่าพี่โจครับพี่บัง
บัง
แต่ไม่จริงพี่
พี่บังครับ
แค่เส้นสลึงขาดเขานับว่าโตหรอกนะมึงจะบอกให้
ว้าเจ็บละสิ
ไปนอนเหรอ
นิสัยนิสัยยังเด็กนิสัยยังเด็กอยู่ผมก็ไม่นับว่าโตนะครับพี่บัง
อุ้ยพี่บัง
มึงด่ากูเหรอ
ไม่ได้ด่าพี่ผมด่าพี่โจ
พี่บังเด็กผู้ใหญ่ในบ้านมันไม่เคารพครับพี่
ไม่ได้ไม่เคารพครับพี่แต่ก็ถ้าทำตัวให้เคารพผมก็เคารพครับ
รถอ่ะ
หนูมาขายเพชร
ก็ใช่ไงรถรถไปไหน
โจที่มึงซื้อเขาอ่ะ
สี่ไม่
โสดบาปเนี่ย
โสดครับ
เดี๋ยวกูไปนึง
แล้วรถ
โสดโสดกันซื้อครับ
โสดครับ
ก็ไปอยู่แคปไงตีไปจกอยู่
สองพัน
ที่เราใช้เหรอมอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่พี่ใช้เลยพี่ซิโร่ยืมรถไปจกคันนึงนะ รถขึ้นมา
เหมาห้าแสนครับ
ปลดล็อกให้หน่อยพี่
หยอกครับ
สองหมื่นได้ป่ะเหมาอ่ะ
ไม่ได้ครับ
สองหมื่นบวกใจได้ป่ะครับ
ไม่ได้ครับ
แต้มมีตังค์มาน้อง เดี๋ยวมากดกดตังค์ก่อนกดตังค์ก่อน
บาง บาง บาง
พี่บังเหม่อครับ
อ๋อ
เอาอะไรเอ่ย
จะขายเพชรครับ
อ๋อขายเพชร
บางเหม่อนานหรือยังอ่ะ
แน่ใจ
เป่าสิบหกครับเป่าสิบหก
ไปเมื่อกี้ครับ
กระเป๋าหนูหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
สิบหกครับ ต้องให้ตังค์ก่อนเหรอครับนี่
ใช่ครับ ต้องให้ตังค์หนูก่อน
แต่ข้าก่อนนะครับพี่จอน
หกเก้าครับ
สองวันครับพี่
เพชรล่ะครับเพชรล่ะ
หวัง
สิบหกครับสิบหก
หนึ่งสามเจ็ดเลย
แซมจบแคปแซม
พี่ให้มาแค่สองหมื่นสี่เองขาดอีกสี่พัน
มีแบบว่าหนึ่งวันสามวันเจ็ด
เอางั้นเอาแค่สิบสองเม็ดก็ได้ครับงั้นนะ
หนึ่งวัน
เอาสิบสองวันครับ
เลขอะไร
ผมกระเป๋าสองห้าหกครับ
ครับ
ใส่ฮูด
กระเป๋าอะไรคะ
ใช่ไหม
สิบหกครับ
เลยครับ
สิบหก
โอเคครับผมครับ
ครับ
ป้า
บางหมื่นนานหรือยังอ่ะ
นานแล้วครับ
ตีน้อย
ทำไมครับจะจุดไปแก้มพี่ผมเหรอ
ตีน้อย
ป่าครับจะขออ่างเปา
เอา
ต้นเดือนใครเขาไปกินกัน
ไอ้ ยีรีบไปไหนก็
เอาแล้วแล้วปกติสิ้นเดือนไปกินไง
บอบอบออู้งานอยู่ไปเดี๋ยวจะไปจอดรอตรงนู้น
กินเดือนที่แล้วก็กิน
โอ้โห
ที่อยู่
เออ
ถ้าอยากได้แต่เฮียต้องให้เฮียบังแต่อ่างนะครับ
ไม่ได้หรอก
ที่ผมบมา
นะต้นเดือนนะ
อะไรนะ
นะ
ไม่ไปกูไปไปแค่นั้น
แต่พี่ชายได้ซื้อเพชรหนูไปโสดหรือเปล่า
โสดครับโสดโสด
จะให้บังแตะอังเหรอฮะ อีคนพูดใครวะคนดูฮะ
ทำไมทำไมต้องโกหกด้วยครับ
ที่มันบอกว่า
จะไปรู้เหรอ
แตะเอียต้องให้บังแตะอัง
ผมรับเลทสามสิบอะครับขายหรือเปล่า
กดราคาเกินเลยสามสิบ
โจ
ว่าว่าไงน้อง
พี่มันมาแสล่าสัตว์
มีมอเตอร์ไซค์ล่าสัตว์มีไปล่าสัตว์เหรอ
ใช่จะไปล่า
ไม่ใช่
มันโอนรถยังไงอะกูมีไอ้มอเตอร์ไซค์ล่าสัตว์แต่กูมี
ไปดิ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 
เหล็กมันก็พี่รับสามสิบอยู่แล้ว
ซิโร่คันนี้เหรอ
ไม่ได้ไปคันนี้ครับ
จำไว้เดี๋ยวจำไว้ พูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาว่าไอ้นี่ปะแบบว่ามีคนอื่นอยู่
เออแครี่เหรอ
เดี๋ยวถ้า
มันนายโอนยังไง
ไปกดพูดแล้วเดี๋ยวมันใจนี่ปะวะ
พี่ชาย
ชุดไม่น่าใช่แครี่
ถ้าบางมาฝากบอกบางด้วยนะว่าบีดักมาหา
เด็กเด็กเซ็ต
มีดักคือใคร คนดู
ใครวะใครไว้เต็ม
ลงมา
เพื่อนบังเหรอ
เป็นแอบแอบอ่ะ
โจเป๋า
เยี่ยก็เยี่ยเลยสัตว์
เออเล่นละเล่นละ
ใครนะไอ้ติ๊บ
สิบหกโอ้ยโอ้ย
โจลูกลูกกูมี
เอฟพูดอะไรเอฟ
เขาชื่อบีดักบีดักไงบีดัก
พี่บังสวัสดีครับพี่
กูนั่งฟังตั้งแต่ไอ้โจบอกว่าถ้าอยากได้แตะเอียต้องให้บังแตะอังแล้ว
เพื่อนบางเพื่อนบาง
แต่กูพูดไม่ได้เมื่อกี้กูเห็นแบบมีคนอื่นอยู่ แต่มึงพูดอะไรเมื่อกี้ไอ้ติ๊บ
เพื่อนบางไงพี่ก็รู้จักคนนี้พี่รู้จักไม่ใช่หรอ
ใครวะ ชื่ออะไรนะ มีดักเหรอ แป๊บหนึ่งผัวกูมาแล้ว เดี๋ยวกูเคลียร์ผัวกูก่อน
ไม่เอานะพี่เฮ้ยไอโจโจโจ
ไม่พี่
ลูกกูมีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
แอบ
ไม่ครับ
ว่าเออป๊าป๊าให้ยังใช่ปะ
คือใครนะ
เอ่อ
คนนี้แหละที่ป้าบอก
พี่ พี่พี่ชอบเด็กไหมคะ
เพื่อนไหนกูเห็น
ไม่ชอบครับ
บ่อยเหลือเกิน
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กวาโลโตให้ได้นะคะ
เพื่อนไหนบอกอีกครั้งไม่เคยจำได้
โจบอกชอบแบบทารกอะ
คนเนี้ยมาหา
ผมก็แบบว่าแบบอยากพูดไม่เป็นคำอ่ะเป็นให้ผมได้ป่ะแบบเอออย่างเงี้ยแบบแบบเด็กเพิ่งเพิ่งหัดเดินอ่ะ
แค่นี้ลูกกูก็พูดไม่เป็นภาษาอยู่แล้ว
ตกพูดสารป๊า
น่า จะเพี้ยน
โจ
หนัก
ครับพี่บัง
แล้ว แอะอ่างไม่ละมึง
เฮ้ยโดนแล้วเหรอพี่บางโดนแล้วเหรอ
ด้วยถ้าอยากได้แตะเอียต้องให้บังแตะอัง
มึงจะให้กูแต่งใคร
เสียงเมื่อกี้โหยหวนมากเลยป่ะเสียงเรียกโจเมื่อกี้
มึงให้กูแต่งใครโจ
ชื่อบีดักไงอยู่ในธนาคารนะพี่
ไม่ใช่ครับพี่ก็เขามาขออั่งเปาหนูว่าคำคมในเพจวัดไง ถ้าอยากได้แตะเอียต้องให้เฮียแตะอ่างหนูก็แบบพูดเล่นๆครับหนูไม่ได้ตั้งใจครับพี่บัง
แต่คนเนี้ยชอบมาหามึงบ่อย
หนูหมายถึงเฮียบังเฮียบังที่หนูหมายถึงหมายถึงบังแตมา
จำไม่ได้เลยคนที่เคยคุยให้
ขอโทษครับพี่บัง
กูรู้แต่หมายถึงว่ากูเห็นคนเนี้ยก็มาหามึงบ่อยมึงก็ไม่
ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่
นั่นให้เงิน และดูดิไอโจก็มาพูดอย่างเงี้ย
แสดงว่าใช่
ต้องมีอะไรอ่ะ
ไอโจ
ต้องมี
มึงนี่มันผีจอบปากของพูดจริง
ไอตีก็บอกเมื่อกี้ บอกว่าบอก
ไอ้มิวแล้วมันแล้วมันโอนยังไงอะ โอนปกติเหรอมันต้องใช้บัตรไม่ใช่เหรอ
มึงไม่มีความสุขหรอกไอโจกูจะบอกใครเรื่องผู้หญิงอ่ะกูจะให้จอล้างจอขาดมึง
โมโหจัด
พี่บัง พี่บังผมขอโทษ
เดี๋ยวครับลูกหนวด
ทำไมไม่มีอะไรถ้าเขาไม่
เขาบอกว่าถ้าพี่มาให้บอกเขาด้วยอะ
ไม่ไม่แย่มึงอย่างนี้หรอก
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขามาหา
ใช่เขาให้บอกว่าหา
ไม่ครับ
พี่บัง
เจ็ดหกเก้าครับ
เฮ้ยแล้วกูจะหายปะวะ
ทั้งไอ้โจทั้งไอ้ตีเลย
รอมาขึ้นนับวิ
เขาเกาะครับรอหนึ่งนาทีก่อนพี่ค่อยไปขึ้น
ไม่ของกูมันหายไปแล้วเนี่ย
นี่ครับ
ไอ้ขึ้น
ยังไม่หายพี่อยู่ข้างหลังนี่ไง
หมายถึงว่าเวลาเวลามันหายไปแล้ว
มันจะขึ้น
มันเพิ่งเมื่อกี้มันนับห้านาทีพี่บังเมื่อกี้
อีกคนนึงฮะ
มันไม่มีให้ขึ้นแล้วเดี๋ยวมันหายไปแล้ว
มีอะไรหรือเปล่าคนดู
ขออีกทีฮะ
มันจะแจ้งรอบพี่ตอนเหลือหนึ่งนาทีละ
พูดเฉยๆอะพูดเฉยๆอะมันมีทั้งไอ้ตีฟทั้งไอ้โจเลยไงพูดอะ
จบบทเลยไหมดิพี่
คือมาหา
แล้วครับตีมเดิม
มันให้ยังไงน้อง
มาหาบ่อย
พี่ต้องไปเบิร์รถของพี่มาก่อน
ไม่
จะไปล่าสัตว์เหรอ
ได้จะไปล่าสัตว์ว่าจะล่าให้เต็มห้าร้อยโล
กูคืนเขาไปแล้วกูลืม
ยุงกัดเต็มเลยว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ครับ
ยุงที่ไหน
เจ็ดหกเก้าครับ
ไม่มียุง
นี่ห่ำปะเนี่ย
ไม่มีอะไรในห้องดูดิ
เย็บเย็บ
ฉันยังไม่โดนเลย
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ครับ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรเขาก็เลือกได้ปะ
สรุปเพชรมันเลทสองพันหรอวะ
ผมว่ามันแล้วแต่คนขายว่ะ
เออแล้วออกออกออกไปก็ออกอ่ะ มันขายขั้นต่ำมันไวเบอ่ะ
สักพันเจ็ดพันแปดกำลังดี เอาว่าบีมันขายออกนะแสนในไวเบแสน
อย่าให้เสียเลยขอบคุณดาวก๊อฟด้วยครับผมดาวหนึ่งพันดวงครับผมขอบคุณครับ
ขายไวเบสองแสนนะปะ ออก
ระบบมันมีแต่แรกเลยคนดู
พี่ว่าตอนนี้มันอยู่ราวๆแสนเก้าแสนแปดแสนแปดแสนเก้า ไอโจ
ผมเห็นผมเห็นคุณอ้วนโอเวอร์เขาขายสองแสนอ่ะ
หายเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยเหยื่อแล้ว วันนี้จะเอาอีกเจ็ด
เจ็ดร้อยตัวหรือเปล่า
ก็เจ็ดร้อยตัว ของหนู
มีกูมีปลาหมึกอยู่ในตู้หมื่นหมื่นตัว
จริงปะเนี่ยพี่บัง
เออ
โจพี่โจเอาบัตรเอารถไปไหนพี่เจ็ดเจ็ดห้า
โอ้นะครับ ถามเรื่องไปเกาะหน่อยครับ
ครับไปครับ
เอ่อผมต้องเปลี่ยนชุดไหมอะถ้าไปเกาะ
เปลี่ยนครับ
เป็นสีอะไรครับก็ต้องเปลี่ยนชุดไหน
นะครับ
เขาถามว่าสีอะไร
สีโทนเหลืองครับ
โทนเหลืองเหรอครับ
ครับ
โอเคครับแล้วแล้วผมถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องไอ้เรื่องเรือครับไอ้เรือ เจ็ดหมื่นห้ากับเก้าหมื่นไอ้เก้าหมื่นมันนั่งได้กี่คนอะ หมื่นฟ้าแล้วหมื่นฟ้า
ขอเบอร์หน่อยครับ
ใช่ อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
หนึ่งสองสี่หนึ่งห้าครับ
เปล่าอะไรนะ
สามหกเก้าสามหกเก้า
เหลืองครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สองวันไอ้โจ ไอ้โจ
ครับพี่ครับพี่
ต่อไปนี้ดีหวังว่าชีวิตรักมึงจะมีความสุข
พี่ผมขอโทษครับพี่บางผมจะไม่ทำอีกแล้วผมรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับพี่
มึงไปไหนมึงไปตกปลาไปทำงานอะไรกูเห็นวันนะมีคนถ่ายรูปให้กูดู มึงอุ้มผู้หญิงตกปลา
อันนี้จริง
ครับพี่แรปถ่ายไงหนูก็หนูรู้ว่าพี่แรปส่งให้ดู
แล้ว กูก็จะให้สกอตตามร้านจองร้านจองผ่านมึงทั้งคืนมึงอยู่กับใครกูจะให้ผู้หญิงเข้าไปจีบมึงทุกคน
มึงอะมันซวย
เสียงลอยเข้ามาเลยเมื่อกี้โดน
มึงกำลังมึงเลยเมื่อกี้
โดนแล้วเนี่ย ไปหนึ่งฝ่ามือ
ใครทำอะไรพี่
ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งอ่ะพี่เจอมันตั้งแต่เอ้ยก่อนหน้านั้นนะ ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งอ่ะพี่พี่เจอเขาใช่ไหมพี่บอกเออรบกวนหน่อยครับไปซ่อมไฟในเมืองให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวบ่ายสามผมก็ไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็บอกก็ได้ครับแล้วพี่ก็เจออีกเขาก็มาอีกแบบสามสี่ตู้ห้าตู้อะไรเงี้ย พี่เจอเขาอีกรอบล่าสุดพี่บอกเออรบกวน รบกวนหน่อยครับเออไปซ่อมไฟในเมืองให้หน่อยเขาก็ตอบพี่มาว่า ทำไมอ่ะกูจะซ่อมตรงเนี้ยเป็นเฮียอะไรปะ
ใคร
ใช้คำพูดนี้เลยเหรอ
เออ
ใครอ่ะคนไหนอ่ะใครอ่ะมันคือคนไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็มามันกลัวไปทิ้งมันบนเขาอ่ะ
อ๋อพี่แทงมันไปแล้วใช่ปะ
อืม
ใช่ครับพูดความช้า
ใช่มันคือใครอ่ะแก๊งเหรอ
ประชาชนเพื่อน
ประชาชนเนี่ย
พูดดูดีๆด่ากูใช่ไอ้เหี้ยกูงงดิ
ผมขอนอนเตียงด้วยแล้วกันนะหมอครับนอนเตียงหน่อยครับ ครับ
บอกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำได้แล้วนะ
อืม
เรานี่เป็นหนูก็ไปดูจุดที่กูทิ้งก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันก็ทับที่อ่ะ
เอ้ย ผมบอกแล้วบางว่าวงการการไฟฟ้าเราเริ่มมีปัญหาเว้ยจริง
ทับที่แต่จริงมันก็ไม่เกี่ยวมันไม่จุดต่างนะผมว่ามันก็เกี่ยว step ว่าแบบว่าถึงก่อนใครแย่งใครได้
จะไม่ไล่ใครกันไม่ได้
ใช่เราก็เออแต่มันก็ถูกอ่ะ
ถ้าเราพลาดเอง
เราโมโหเขาเราก็แค่แทงเขาแล้วก็ปล้นเขา
ไงจุดซ่อมไฟมันก็วัดอยู่แล้วถ้าถ้าเราไม่พลาดเราก็ได้
ไม่แต่คุณคุณจะปลอมตัวไหม มันไม่มีใครหรอกที่เขาก็หาเงินอ่ะ
เออเขาก็หากันหมดเลย
เธอ เธอไม่ต้องติดตอน stream ก็ได้เธอติดตอนลงคลิปไม่ได้หรอ
อะไรอ่ะ
คือเข็ม
เขียนได้คืออะไรวะพี่
คือมึงมึงตั้งแต่บักโรงพยาบาลมึงไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
อ่าอันนั้นมันก่อนรีเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ผม
แป๊บเดียวเว้ยเธอ ไม่ได้
โดนวันละกี่รอบ
เปไปไหนเปเมื่อกี้ขับสวนไปไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แต่พี่เปรมพี่ก่อนพี่เปรมมาเหรอหรือว่าไง อ้าวใช่เหรอ
ยังอยู่กันอ่ะ
พี่เปรมแม่งหนีไปแล้ว พี่เปรม
ไปแล้ว
แจกของด้วยแล้วก็แบบว่าคอยพูดตอน stream อ่ะ
มันไปแล้ว
เออเขาบอกว่ามาปุ๊บแล้วก็ไปแล้ว ชุดทหารผ้าปิดปากที่พี่หลงใส่ เอาแล้วพี่ซีโร่ไปไหนวะนี่
คนเดิมหรือเปล่า
คนเดิมคือใครอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีนี่ คือมีคนนึงเขาแบบว่าพี่เป็นบอกว่าไปซ่อมในเมืองได้ไหมครับขอขอซ่อมปุ๊บแล้วเขาบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรกูจะซ่อม
อยู่ดี
ใช่เหรอ
ใช่
ให้เป็นเคลียร์เองไปเลยเมียเราทำงานไป
อืม ครับยัง
จะไม่ได้เขาก็ไม่ได้คนดูเว้ย ถูกปะล่ะ ถ้าคนถ้าคนอื่นมาไล่เราอ่ะมันก็ไม่มีใครยอม
มันมามันมันมันมีเคสมาปะบังมีเคสมันมาปะ
ไม่เขาบอกมาบอกแล้วมึงมึงก็เรามึงก็ไปไล่ใครไม่ได้หรอกเพื่อน
อืม
มึงถ้ามึงให้คิดอีกอย่างนึงถ้าคนอื่นมาไล่มึงมึงก็ไม่ไปหรอก
ใช่แต่หมายถึงว่าคือกูกูไม่ได้เชิงไล่แต่คือหมายถึงว่าพูดดีๆก็แบบพูดกับเขาดีๆเข้าใจเพื่อนกู
นั่นแหละเข้าใจแต่ต่อให้จะไล่ขนาดไหนก็ไม่ไม่เราก็ไล่ใครไม่ได้หรอกเขาก็
เออไม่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 ไปก็ไม่ไม่ได้ว่าแต่คือแบบเขามาพูดจาอย่างนี้กับกูแค่นั้นเองกูคาใจเรื่องเรื่องคำพูดคำเดียวเลย พูดจาเขาดีมาก เพื่อน
เขาน่าจะรู้สึกไหมอาจจะรู้สึกแบบว่าเอ้ยทำไมต้องไล่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยเออขึ้น
ไม่ไม่ไม่นะแบบอยู่ดีมันก็พูดมาเลยกูไม่ไปมีเหี้ยอะไรปะแต่พูดอย่างเงี้ย
อาบแล้ว
ก็ตามนั้นนะมึงเจอมึงก็จัดการ
จะไปอาบแล้ว
แม่งสดอยู่พี่
แต่ตอนนั้นมันก็จัดการไปเพื่อนเจอแล้วแล้วแต่มึงอะ
อืม
เออแต่อย่างนี้นะคนเราเราก็เลิกคำพูดเลยแหละอย่างเช่นคำพูดมึงที่มึงพูดออกมา
พี่บัง
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.